ให้จะแจ้งให้ เอฟซี ได้ฮู้นำกันเพื่อเฮาสิสร้างหยังก็บ่อยากให้มันขัดข้องพามาทีหลังหั้นนะ
โดย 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 โดย
เรื่องรถจักรมันเฮียแท้บ่
โอ้ก็เหี้ยแท้เนาะไผสิอยากย่างบ่เชียง
อ๋อทางผู้ใหญ่ซื้อให้ในราคาเท่าไหร่นะตอนนั้นนะ
ตอนนั้นเพิ่นฝากเงินมาให้นั่นยี่สิบเจ็ดพันพี่น้องเพิ่นอยู่ในเมืองนี่เอามาให้แต่ว่ากันได้ลมกับแม่เพิ่นเทื่อเดียวตอนที่เพิ่นมามอบเงินให้ให้พี่น้องเพิ่นมามอบให้เห็นเพิ่นเทื่อเดียวยี่สิบเจ็ดพันแต่ข้อยซื้อนั่นยี่สิบหกพันรถคันนั้นน่ะ
อื ม โอ้โหเปลี่ยนหลังคามาใหม่แล้วคือสิบ่เบาหัวนี่พี่น้องเอ้ย อ้าคุยเงยโพดแหละนี่เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาเจอกันพี่น้องเนาะเครื่องค่อยคำลงแรงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ อ่าหน้ากระต๊อบของบ้านอ่าแม่น้องดิงดิงพี่น้องเนาะ อืมเนาะมื้อนี้ก็จะมาถามมาพูดมาคุย อ่าทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องก่อนจะ เริ่ม อ่าตั้งเสาเทคานบ้านเรือนซานนี่แหละพี่น้องเนาะก็มีอยู่หลายประเด็นพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาจะมาถามก็อ่าหนึ่งมานี่ อ่าเรื่องรถรถเสีย นี่แหละเนาะ เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาหลายเพราะว่ายังบ่ทัน อ่าได้จะแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องมันยังก้ำกึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นกับบ่เสียงก็ในนามสะพานบุญอีกอ่าในนามสะพานบุญ อีกคนหนึ่งในทีมก็ว่าได้เนาะเพราะว่าจะ อ่าตั้งเสาเทคานให้เราแหละอยากมาถาม อ่าให้รายละเอียดให้จะแจ้งนะพี่น้องว่า อ่าเสียหรือว่าขายหรือว่าจังใดประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามมาหลาย อ่าเพราะว่าบ่เสียงจะเริ่มนะพี่น้องถ้าเป็นจังใดก็ไปลุ้นนำกันเนาะมีแต่ว่าเฮาอยากให้มันอ่าจะแจ้งไปด้วยดีนะพี่น้องก่อนสิสร้างก่อนสิเฮ็ดหยังทุกอย่างเนาะ ถ้าเฮาสร้างไปแล้วมันมีมาที่หลังก็มันก็ อ่าแน่นอนพี่น้องเนาะเฮาบ่อยากให้มันมี อืมเพราะฉะนั้นก็บ่เสียงก่อนจะเริ่ม จะพูดจะคุยทางครอบครัวเพิ่นให้อย่างจะแจ้ง อย่างชัดเจนพี่น้องเฮาบ่อยากให้มันผิดพลาดอ่าในทีหลังเนี่ยมันจะยากนะพี่น้องเอ้ย เนาะก็ อ่าบ่ได้มีแนวมามอบดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ข้าวต้มขนมมาให้ทางอ่าน้องๆเพิ่นกินมื้อนี้ก็พี่น้องเนาะ อ่าไปเดี๋ยวสิค่ำสิมืดเดี๋ยวไปถามพูดคุยอ่านำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ พาดูดีแต่ว่าช่วง อ่าค่ำแรงๆเนาะเพิ่นก็มาหับแต่ลูกอ่ามาแต่โรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้นั่งถ่าอยู่เนาะเป็นจังไดเด้นี่ คือเศร้าคือโศกแท้บาดนี่
สบายดีบ่เชียง
โดย ป้าเป็นจังไดขี้มูกย้อย
เอ้า
เขาสิหาสิว่าไง
ฮะ หาวนอน อืม เอามื้อนี้ มีขนมมาฝากอีกเด้อมื้อนี้ จักสิแม่นหยังอยู่ในถุงพู้ <laughs> เอาลูกอ่ะ
หน้านี่ลูก
มื้อนี้ยังบ่ทันได้มีไผเข้ามาหามื้อนี้เนาะ
โดย
อื
ยังบ่มี
ม อ่ะมาเซ็นขออนุญาตนี่มาหน่อย
โดยโดยโดย
อ่าบ่สิเข้ามาแต่มื้อวานนี่บ่ทันมืดก่อนมื้อวานนี่กะ
โดย
อ่ามื้อนี้ก็ได้ออกมาแต่บ้านบ่พัดก็ได้เข้ามาพี่
กินแล้วลูกกินแล้ว โดย
หม้องที่ดินตอนหญ้าแล้วพู้น อ่าว่าแวะเข้าไปเบิ่งก็ยังเห็นเสาคือเก่าอยู่เหมือนกัน
ยังอยู่บ่
อืม
ยังบ่ต้นม่วงข่อย
ต้นม่วงนี่บ่แน่เด้อ จะว่าเหี่ยวบ่แล้วบ่จัก
บ่ทันได้เหี่ยวไปหดอยู่
โหดอยู่บ่
ไปอยู่
อ๋อเอาซะ ไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ก็จะมาพูดมาคุย อ่า เอาสองอย่างนั่นแหละเนาะ
โดยโดย
อืมเพราะว่า คือแต่ละครอบครัวแหละบ่เชียงสิเข้าไปแล้วก่อนสิเริ่มสิสร้างบ่เชียงก็ต้องถามให้ให้ชัดเจนก่อน
โดยโดย
อืมเพราะว่าไปเมื่อวานนี่ก็ไปพูดไปคุยทั้งหาสร้างไว้แล้ว
โดย
อ่าเป็นทั้งพ่อตาบ่เชียงนี่แหละเพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ้านของทาง
โดย
อ่ายายเพ็ญอยู่ตอนนี้
โดยโดย
บ้านพี่เพ็ญนะเนาะเห็นอยู่บ่
โดย โอ้ไปก็บ่ได้ไปทางไหน
<laughs> ทางเว่นะอยู่ชายมือเด้
บ่
อ่าน้องปูปลาเด้
เพราะว่า
ปูปลาหน้าน้ำเด้อยู่ชายมือ อยู่จัดสรร
ตกตกก่อหั่นบ่ตกก่อขึ้นบ่
ก็ยังทันได้ก่อขึ้นหลังคาแล้ว
ผู้ผู้มุงหลังคาแล้วแต่บ่ได้ก่อหั่นบ่
แม่นยัง
โอ้โอ้
ดังนั่นแหละ
เห็นอยู่ เบื้องพุ่นแนมไปไกลๆเห็นอยู่
เออ ดังที่ลุงเฮิมเพิ่นรับผิดชอบเฮ็ดนั่นเด้ดังนั่นแหละ
โดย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 
ก็ได้จับจองเพิ่นไว้แล้ว อ่าว่าจบจากนั้นถ้าบ่มีบ้านอ่าของไอ้เพ็ญก็แม่นสิขึ้นให้เจ้า
โดยโดยโดย
นะแต่ว่าจะมาถามคนไหนบัดนี้เนาะ
ถามแนวใดก็ถาม
อ่าเอฟซี ของใจมาหลายบ่เชียงก็ของใจอยู่เด้เพราะว่ามาเมื่อนั้นก็ยังมันยังก้ำกึ่งอยู่
โดยโดย โดย โดย
เพราะว่าเอาอยากให้ให้ชัดแจ้งให้ชัดแจ้งให้ เอฟซี ได้ฮู้นำกันเพื่อเฮาสิสร้างหยังก็บ่อยากให้มันขัดข้องพามาทีหลังหั้นนะ
โดย โดย โดยโดย
เรื่อง รถจักรมันเหี่ยแท้บ่
โอ้ยก็เหี้ยแท้เนาะไผสิอยากย่างบ่เชียง จะเบิ่งย่างมือตีนจนดำหมดแล้วนี่
อืม
ไป
และและเฮียนั่น เจ้าว่าอยู่ตลาดสมอเจ้านะ
แม่นอยู่ตามเฮือนเขาจอดนี่จอดเบิ่งรถมันหลายยามมื้อแลงเขาจอดแล้วค่อยย่างไปซื้อไปซื้อของกินเนาะประมาณสิบหรือว่าสิบห้านาทีแล้วก็อยู่ในระหว่างนี้แหละค่อยซื้อแล้วก็ท่าเงินทอนแล้วค่อยก็ออกมามื้อนั้นค่ะ พอลูกอยากไปนำเขาว่าท่าอยู่เฮือนมันค่ำมื้อก็ย้านรถแหน่รถมันหลายก็ย้านแหน่ถ้าเราเป็นหยังก็เป็นผู้เดียวนะว่าง่ายซะไป
อืม อืม
คันว่ารถล้มรถตำก็เป็นผู้เดียวก็จะอยากไปผู้เดียวหั่น คันยังเว้นแหละเอาลูกไปนำอยู่แต่ละเทื่อน่ะ
อืมรถจักรอ่าคันนั้นน่ะก็เป็นของทางผู้ใหญ่ได้ซื้อให้เนาะ
โดยโดย
อ๋อทางผู้ใหญ่ซื้อให้ในราคาเท่าไหร่นะตอนนั้นนะ
ตอนนั้นเพิ่นฝากเงินมาให้นั่นยี่สิบเจ็ดพันพี่น้องเพิ่นอยู่ในเมืองนี่เอามาให้แต่ว่ากัน ได้ร่วมกับแม่เพิ่นเทื่อเดียวตอนที่เพิ่นมามอบเงินให้ให้พี่น้องเพิ่นมามอบให้
อื ม
เห็นเพิ่นเทื่อเดียว ยี่สิบเจ็ดพันแต่ข่อยซื้อนั่นยี่สิบหกพันรถคันนั้นค่ะ ในจำนวนเงินยี่สิบหกพัน
อ๋อ
พอเพิ่นมามอบให้ก็ประมาณสามมื้อข้อยก็ไปซื้อไปซอกซื้อ
อ๋อเอาคือมามอบเงินเนี่ยเจ้าไปชอกซื้อเองเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นบ่ได้ซื้อมามอบให้เนาะ
โดยโดย
อืม อืมประมาณหกพันเป็นเป็นเว็บไทยนะเนาะ
โดย
เว็บไทยแต่ว่าเป็นของมือสอง
โดย
อ๋อเอกสารนี่ครบบ่เลยเนาะ
ครบแม่นเอกสารอยู่บนรถยังแต่กระแจนำข่อยนะเพราะเอกสารเขาใส่ในบนรถเวลาไปแล้วตำรวจเพิ่นตรวจคือเจ้าเห็นนั่นแหละ
อืม อ๋ออ๋อเพราะว่าอันตอนเจ้าตอนที่ เฮียนั่นถอดกุญแจไป
ถอดแต่มีแต่เอกสารในบนรถ
แต่ว่าบ่ได้ล็อกบ่
บ่ได้ล็อกคอ กุญแจนำข่อยยังอยู่
อ๋อ อืมๆ แต่ว่าไปไปแจ้งแล้วเนาะ
แจ้งแล้วไปแล้วเพราะมื้อมื้อนี้ข้อยก็ไปถามเพิ่นอีกเพิ่นไปกับอันนั้นพี่เพิ่นผู้เป็นตำรวจอยู่เทิงนะ เพิ่นก็ว่ายังบ่มีว่าแนวใด
อืม
ไปแล้วมื้อเช้าเนี่ยเก้าโมงข้อยก็ไปถามเพิ่นอีก เพิ่นน่ะบ่มีวี่แววเพิ่นว่าเพราะว่าเราบ่มีกล้องวงจรปิดเพิ่นเว้านะเพราะว่าไปถามทางนั้นเขาก็ว่าบ่มีกล้อง
อยู่อยู่หม้องอ่าหม้องใดนะบ่เชียงถามอีกก่อนหม้องเฮียนะ
หม้องตลาดน่ะนะกายโอ่งมั่งหั้นนะ บ่อนที่เขาเขาขายเครื่องบ่อนที่เขาจอดบ่อนบ่อนมืดๆตัวมืดๆหั้นเด้ตัวมันมันมืดเพราะมันบ่มีดอกไผ่หม้องนั้นหั้นนะพอดีมันก็มืดแฮงก็บ่แม่นพอดีมันเป็นแบบว่าเห็นแหน่บ่แหน่หั้นนะแจ้งแหน่บ่
อืม ตรงมีเขา
แม่นกายวงเวียนตอนนั้นไปหั้นเด้
อยู่วงเวียนไดโนเสาร์พุ่นบ่
บ่แม่นไดโนเสาร์ตัวโอ่งตัวมั่งบ่เสียง อยู่หลักสอง
วงเวียนอาเซียนพุ่นบ่
บ่นะ
ทางตลาด
ทางตลาดใหญ่นี่นะบ่เสียง แต่ว่าไงเขาขายตลาดของกินตลาดแรงตัวนั้นน่ะพอยามมื้อแลงแล้วเขาออกมาขาย
อืม
เขาสิถือดอกไผ่ออกมาไต่ขายดอกยามมื้อแลงนะ
อ๋อ
ก็มันฮะ
โดยโดย อันนี้คือ อ่าเฮียแท้จริงเนาะ
โดย ข้อยยังบ่
บ่ได้ตัวบ่ได้อำบ่
บ่ได้ตัวบ่ได้อำเพราะว่ายากลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนนี่ก็ยังยากอยู่ เพราะเงินที่นั่นผู้ใหญ่เพิ่นฝากให้ผู้ใหญ่ใจดีฝากก็ต้องได้จงไว้ค่าน้ำมันรถเพิ่นเด้ลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้ออีก
อืม
แต่เขาแต่เขายังรถตัวเองเตือนให้รถตัวเองก็ยังเจ็ดแปดสิบก็ยังว่ากลุ่มเป็นทิศนั่นนะหรือว่าสี่ห้ามื้อ
อืม โดย
อันนี้ต้องได้ใส่ให้เพิ่น ลูกไปโรงเรียนเอง
อืม
ก็มันน่ะ
โดยๆบ่ยันว่าคือตั้งข้อหาคือว่าเราบ่ฮู้ดอกยันว่า เอาไปไปขายไปหยังจังซี้นะ
ขายเขาก็บ่ได้มีความจำเป็นเพราะเขาบ่ได้มีหนี้ตอนนี้ค่ะพอหนี้แบบว่าหนี้ข้อยก็เบิดแล้วเพราะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาข้อยก็ทยอยใช้นำจุงกินแหน่ใช้นำแล้วก็ค่าหมดค่าหมอก็เพิ่นก็ฝากให้ข้อยหั้นนะก็บ่ได้ประมาทเพิ่นนะเพิ่นน่ะก็สาธุบุญคุณเพิ่นก็วิทย์ญ้อนเพิ่นหนี้ก็ลูกเจ็บลูกเป็นก็เพิ่นฝากให้หั้นนะก็มันค่ะข้อยเลยบ่ได้มีความจำเป็นหยังเรื่องกินเรื่องอยากก็มีก็กินบ่มีแล้วก็แล้วเพราะว่าส่ำนี้หนึ่ง
อืม
ว่าทางนั้นสะพานบุญเพิ่นก็โดนๆเพิ่นก็มาส่งให้ก็พอได้กินอยู่ ก็มันค่ะ
โดย
ตัวนี้ค่ะ
นั่นแหละคืออ่าคือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละคือว่าเรามีอยู่มีกินแล้วเราบ่อยากให้มันเป็นที่แนวมันติดลบในแนวบ่ดีบ่งามหั้นนะ
แม่น แม่นข้อยก็บ่อยากให้เป็นเพราะว่าเฮาก็เพื่อสิได้มาส่ำนี้ก็บ่ได้เป็นง่ายบ่เสี่ยง
อืม
ก็ได้มาญ้อนสะพานบุญเพื่อสิได้มาส่ำนี้ค่ะ ก็มันนั้นมีอยู่มีกินก็ญ้อนนั้น ว่ายังไงป้าลุงเพิ่นฝากมาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกฝากมาให้เฮา เพื่อสิได้ให้เฮากินหั้นนะ
อืม
ก็คิดเห็นเพิ่นคือกัน บ่แม่นบ่คิดได้บ่เสี่ยง
สรุปแล้วนี่คือ อ่าเฮียแท้ๆบ่ได้ไปขายบ่ได้
โดย บ่บ่
อ่าจ้างคนอื่นไป จ้างขายต่อเนาะบ่ได้มีหยังเนาะ
บ่ บ่มี
อืม
สิไปจ้างเขาจั่งใดเงินสิไปจ้างยังมีจงไว้ให้ลูกซื้อกินใช้น้ำมันรถอีกซ่อมรถตัวเองอีก
ยันว่าจ้างแล้วไปขายต่อจังซี้นะ
บ่บ่บ่มีบ่ได้นั่นน่ะบ่ได้จ้างดอก บ่มี
อืม
สิจ้างได้รถคันเดียวไผสิขายแล้วสิย่าง
ยันว่าอันคนรู้จักแบบไปขายต่อจังซี้นะ
บ่
แบบคือเพิ่นขายรถเถื่อนรถหยังแบบต่อๆกันจังซี้นะ
บ่ อยู่ข้อยก็บ่ได้ว่าเพิ่นน่ะอยู่ในบ้านข้อยก็บ่ได้นะ
อื
อยู่ในบ้านนี่ข้อยก็บ่ได้ว่าเพิ่นน่ะ
ม
บ่ได้สู่รู้จักไผคือไปพุ่นข้อยก็บ่ได้สู่รู้จักไผเพราะข้อย คันบ่มีเวียกข้อยก็หุเข้าป่า คันเขาบ่จ้างคันเขาจ้างเขาก็ไปหาล้างถ้วยเฮ็ดกินใส่เขา ข้อยก็บ่ได้สู้อยู่
อืม
เพราะต้องหากินนะว่าง่ายๆซะไปบ่ค่อยมีเวลาดอก ยามมันก็เคยไปหากดหมอกดมันเคยนั่น ไปจั่งซั้น
อืม
พอได้ซื้อได้ซอยพอได้ตื่มว่าง่ายๆ
อ้าวซะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเอาเอาความชัดแจ้งเด้ออันนี้บ่เชิงจะถ้าว่าส่ำนี้บ่เชิงจะบ่ถามอีกเด้อ
โดยโดยโดย
อ่ามีแต่ว่าถ้า ที่หายก็คือหาย
โดย
แต่ว่าถ้า อันนี้เราบ่ฮู้แต่ว่าถ้าเอื้อยพูดเท็จหรือว่าเกิดภายภาคหลังนี่บ่เชิงบ่รับผิดชอบเด้อ
โดย โดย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 
เพราะว่าบ่เชิงเป็นในนามสะพานบุญคือคลิปนี้
โดยโดย
จะแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฮู้ได้ทราบนำกัน
โดย โดยโดย
ถ้าภายหลังอ่าเกิดว่ามันบ่ดีบ่งามหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะเราบ่ฮู้
โอ้มันบ่มีดอกคันว่าเพิ่นว่าคันว่ามีข่าวก็ได้คืนมาก็ดีบ่เสี่ยงแล้วยากลำบาก
เออ อืม แต่ว่าไปแจ้งกันทางตำรวจนี่เพิ่นก็ค้นคว้าให้อยู่แต่ว่ามันมันบ่เห็นเนาะ
ค้นคว้าอยู่บ่เห็นเพราะว่าเพิ่นก็ลงไปข้างในนะข้อยก็สิ เสียเงินกินน้ำกินในคือกันเพิ่นก็ได้ลงไปข้างใน
อืม
เพิ่นว่าจักเฮ็ดไหนมันบ่มีกล้องวงจรปิดมันบ่มีหลักฐานหยังหั้นน่ะ เพราะว่าคนละว่าลักษณะแบบคนมาซื้อเครื่องบางทีเขาแบบไปนั่งบ้านเขาเฮ็ดคือรถเขาแล้วก็แล้วบ่มีไผสงสัยแบบนี้นะ เพิ่นสิว่าแนวนี้
คันสิเฮาคันเฮาสิเว้าไปอีกแนวหนึ่งก็คือรถรถจักรนี่ เป็นเป็นรถจักรทุกชนิดเนี่ยถ้าบ่ล็อกนี่เพราะว่ามัน มันติดง่ายแค่เพิ่นถอดคออันสายกุญแจเอาน่ะก็แม่นก็ติดไปเลยอันนี้เพิ่นพ่วง
แม่น แม่น ข้อยก็พากมื้อนั้นก็คือว่าถือว่าไวเติบแต่ประมาณสิบหรือห้าสิบห้านาทีแหละบ่กล้าหันดอก ข้อยก็ออกมาเพราะว่าถ้าเงินทอนเด้ ซื้อของกินหั้นนะ ก็มันนะ
อืม
โอ้ยว่ามาแล้วเมื่อยว่าเสียง คิดฮอดนี่ว่านะบ่คิดฮอด เงินทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ก็เปลี่ยนหั้นเปลี่ยนนี่แปลงอยู่ตลอดเลย เงียบไหมลูกอยากให้มันดีหั้นนะ เฮาซื้อรถเก่าอยู่แต่เฮาซ่อมตลอดเนาะมันก็โอเคแม่นบ่พอได้ขี่
อื ม เอาเอาซะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าอ่าเป็นสักขีพยานนำกันเนาะบ่มี
บ่มี
บ่มีว่าเอาไปเอารถผู้ใหญ่ไปขายหาดินหันดินนี่เนาะ
บ่มี
อืม
ได้ไปหลิ้นไสบ่มีฮอดโอกาสไปบุญชิ้นข้อยยังบ่ได้ไปแต่บ่เสียงว่าอีหลี บุญบรรทัดบุญหั้นบุญนี่ใกล้ๆเขายังบ่ได้ไปตอนนั้นข้อยมีรถข้อยยังบ่ได้ไป
โดย
ข้อยบ่มักไปหยอกๆแงกๆเอาเพิ่นเว้าง่ายๆซะไป
บ่คันว่าคันว่าคือมันนั่นก็ อ่าเรื่องดินเรื่องหยังมันก็บ่ดีบ่งามปานใดเนาะ
แม่น
มันสิว่าไป
ข้อยตั้งบ่มักอะไรเลยข้อยมักอยู่เงียบๆแต่เขาเสียงดังเงื่อนไขนี่ข้อยยังอันนั้น
อืม
ปวดหัวข้อยยังให้ลูกอัดประตูนอนโลด
อืม โดยโดย เอาซะพี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนซะเรื่องนี้เนาะบัดนี้จบถือว่า
โดย
อ่าบ่มีหยัง
โดย
เนาะ
โดย
เอ่อถ้ามันมันตามมานำหลังคือผู้เสียงแจ้งบอกไปหั้นน่ะเนาะ
โดย
เพอผู้เสียงในนามสะพานบุญคนหนึ่งน่ะมีแต่ว่าเราสอบถามละเอียดนำกันแล้วก็
โดยโดย
ก่อนจะเริ่มนะเพราะว่าผู้เสียงรับผิดชอบ
โดยโดย
จะตั้งเสาที่คานให้
โดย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 
อืม
โดย
อ่ะมาต่อกันตัวนี้ได้บาดนี้
โดย
เมื่อวานนี้ก็ไปแจ้งเพิ่นแหละ
อืม
<laughs> มีแต่ว่า อ่าวันเวลาเนาะมื้ออื่น ผู้เสียงสิเอาทรายกับแร่
อืม โดย
แต่ว่าทรายนี่ยังหลายอยู่บ่
ทรายเครื่องรถมันก็บ่หลายปานใดบ่เสี่ยง
อันตอนที่ยังอยู่หั่นได้
แม่นเพราะเราซื้อแนวละครึ่งเด้เราใช้ก็หลายเติบแล้ว
อื
เจ้าต้องได้ซื้อใหม่แนวละรถเพราะว่า
ม
ก่อมันก็เปลืองแน่
เพราะว่าตอนนั้นอันอันเท
บัดมาเทคานอีก
เทกำแพงเด้เนาะ
แม่น
อืม
เทเสา
เทกำแพงเทเสา
โดย
เอาเอามีแต่ว่า เอาอย่างละรถเลยแหละเนาะ
โดย
อ่ามื้อหนึงอาจจะได้แห่กับทรายหรือมื้อหน้าจังว่ากันเพราะว่า ปูนกับเหล็กพวกนี้เฮาบ่ฮู้ว่าสิเอาไว้ไสเอาไว้ บ่มีหม้องไว้นี่มันยามมันเหี่ยได้เพราะว่าเขตนั้นเพิ่นก็บอกเฮาแล้วว่ามันถ้าไว้หลายจังซี่มันบ่มีคนเบิ่งมันก็สิแนวหนึง
โอ้ยเหี่ยเลย โดย
แต่ว่ามันมีเฮือนของทางประตูอยู่ได้นอนอยู่หั่นเนาะข้างๆ
แม่นแต่เรา เบิ่งให้ได้แต่กลางคืนกลางเว้นเราไปเวียก
กลางเว้นบ่เป็นหยังแล้วเฮาอยู่อยู่แล้วกลางเว้นเนี่ยมีคนพี่น้องหลายอยู่แล้ว
บ่ กลางกลางคืนแหละ เพิ่นอยู่คันกลางเว้นแหละเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นก็อยู่ภาคได้แต่กลางคืน
อื ม โอ้เอ้าจะสิจะว่าสิได้อันรบกวนทั้ง อ่าบ้านทั้งเพิ่นอยู่หั่นบ่จักเนาะว่าเพิ่นนอนอยู่หั่น
โดยเพราะว่าตอนนั้นไปเฮ็ดนั่นก็ผากนำเพิ่นได้ตานางตัวหนึ่งเพิ่นว่าผากได้แต่กลางคืนเด้
อื ม
กลางเว้นนี่เพิ่นบ่รับแล้วเพิ่นไปเฮ็ดเวียกค่ำเพิ่นจังมาห
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะ โอ้เอาเอาซะน่าจะได้อีดอกซะเนาะ
กโมง โดย
อ่าเพราะว่าทั้งปูนทั้งเหล็กตัวนี้มันเป็นพวกของเบาเด้ แห่ทรายปูนเหล็กแล้วก็ อ่าความกว้างความยาวเด้ ทางบ่บุญนี่เพิ่นแจ้งบอกเจ้าเพิ่มเติมอยู่บ่ว่าเฮือนกว้างยาวส่ำใด
บ่ได้แจ้งเพิ่นก็ถามข้อย
อืม
เพราะว่าเจ็บกระเพาะ ข้อยอยากได้เจ็ดคูณแปด
เจ็ดคูณแปด
แม่นย่อแต่สิบสองเสา แล้วก็ อยากให้อันนั้นออกมาเบื้องนี้นะไว้บ่อนจอดรถจอดรางเฮ็ดเรือนครอบครัวเกาะออกมาเบื้องนี้หั้นนะสามเสาหั้นนะ
อ่าเพิ่น เพิ่นฮ้องว่ากระเทิบบ่
แม่นกระเทิบกระจบออกมาทางนี้หั้นเด้
อ๋อ คันสิว่าก็แบบกระเทิบค้อนหม้องจอดรถจอดรางเนาะ
ทางข้าง แม่นบ่อนตากเครื่องตากของว่าเพิ่นว่านะเฮ็ดเรือนครอบเรือนครัวก็ได้หั้นนะ
อืม
แบบนั้น
อ๋อสิบสองต้น
ก็ส่ำ
อ่าเจ็ดคูณแปด
โดย
เจ็ดคูณแปดนี่ก็พอดีเด้เพราะว่าเดินเฮือนมันมันได้ได้ระยะพอดี
โดย
เออถ้าเอาใหญ่กว่าหั้นก็ หนึ่งมาก็ศรัทธาหรือว่ากำลังทรัพย์อะไรยามมันบ่เที่ยงมันบ่เที่ยงบ่ทัน
โดย แม่น โดย
อ่าแต่นี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าตั้งเสาแล้วจักสิมีหรือบ่บ่มีเฮามันเฮายังบ่ฮู้เนาะ
โดย
เออ
แต่ก็ยังว่าเพิ่นน่ะก็เพิ่นผู้ช่วยเราเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อเพิ่นสิได้หั้นนะ ใหญ่หลายก็ บ่ไหวคือเจ้าว่าหั้นแหละ
อืมแม่นนะ
ส่ำนั้นก็โอเคแล้ว มีแต่เราก่อขึ้นบ่โบกก็ได้บ่หยังก่อแล้วใส่วงกบแบบว่าขอเพียงประตูแน่นหนานะ
ก็อยู่ได้แล้วเนาะ
อยู่ได้เราเทพื้นเทหยังเท่านะบ่บ่โบกบ่หยังก็ได้
อืม อ่าก็สิถ้าเจ็ดคูณแปดนี่ก็สิประหยัดลงกว่าจากเรือนเขาบ่พัดแหน่จักหน่อยเพราะเรือนบ่พัดนี่หกคูณสิบสอง แต่ว่ามันได้ยาวเรือนเรา
ยาว
อืม ได้อย่างเสียอย่างเนาะ
โดย
ก็สิประมาณส่ำกับอ่าเรือนน้องไอเดียอยู่บ้านหลุมมะแงว เจ็ดคูณแปด ประมาณส่ำนั้นแหละ
ข้อยบ่มักใหญ่มักว่าเพราะว่ามีแต่ขั้นสองห้องให้ลูกอีหยาเพราะว่าเรานั่นเฒ่าแล้วนอนอยู่นอกก็ได้นอนอยู่ไสก็ได้หั้นนะ
อืม
บ่จำเป็นต้องนอนในห้องก็ได้เพราะเขาใหญ่เป็นสาวเขาก็ผู้ละห้องแล้วก็แล้ว
เลย
เรานอนอยู่นอกก็ได้ เฒ่าแล้ว บ่ได้ยากเพราะว่าเราก็อยู่ผู้เดียวอยู่แล้วนั่นแหละก็
เฒ่าเลยติ
แม่น
<laughs> อันจักอายุเท่าไรแล้วเดี๋ยวนี้นะ
สามสิบปลายได้บ่เสีย
สามสิบปลาย อืม เลยครึ่งเลยได้เนาะ
เลยแล้วได้
<laughs>
มันสิเข้าโค้งแล้วเดี๋ยวนี้
เออสิเข้าโค้งก็บ่
แม่น
<laughs>
มีแต่ให้น้องตุ้นุ่ยกับเลี้ยงๆอยู่ผู้ละห้องแล้วก็แล้วหั้นนะข้อยบ่ได้หวังหยังหลาย
อื ม
จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใดว่าเพิ่นว่าตัวเองก็
เลยๆเอาซะเนาะมิอันแต่ว่าเวลาอันมื้ออื่นนี่จะออกไปแนวใดฉัน
โอ้โห
มื้อนี่วัน
วันศุกร์
วันศุกร์เนาะ
โดย
วันศุกร์นี่ต้องเบิ่งก่อนนะซะพี่น้องเพราะเข้าไปอยู่พุ่นบัดมันบ่มีหม่องชนหม่องหยังซ้ำบัดนี้
แม่น
แลด อ้าดู
มีห่ม
เนาะ
มื้อวันศุกร์ตัวเอง
เอาแห่เอาหยังนะครับไปเบิ่งนำกันนะนะว่า
โดย
จะแจ้งอารมณ์หม่องใดมุมใดเจใด
ต้องหม้องเก่าได้แห่กับชายกันถอกเฮียนกันหม้องเก่าหั้นแหละ แต่มันก็สิถอกบ่ได้เสาคา
แต่ว่าอ่าถ้าเฮาย่อย่อเฮือนนี่สิเอาเอาอยู่มุมทางตะเวนตกเนาะ
เบื้องประตูหั้นนะ
ตรงเนาะ
แม่นสื่อทางเขาเลย
ตรงประตูบ่ ถือทางเข้า
บ่ย่อเบื้องน้ำสาง
เพราะว่าน้ำสร้างนี่โอ้มันติดได้เนาะ
แม่น
ปล่อยโล่งเลยทางนี้เนาะ
แม่น ปะเลยเบื้องนี้ค่ะ
อืม โดยก็บ่เชียงได้ถามพูดคุยกับทางบ่บุญวันป้านี่เพราะว่าทางบ่บุญนี่เพิ่นรับผิดชอบเรื่องเสา เสานี่มาส่งแหละได้ว่า
โดย
ก็คุยกับทางผู้ใหญ่นำหั้นแหละเนาะปรึกษากับทางผู้ใหญ่ก็เอาพอดีพองาม
โดย
ว่าเจ็ดคูณแปดหั่นแหละคือว่าหั่นแหละ
โดย
ก็พอดีพองามเนาะเจ็ดคูณแปด
ข้อยก็ขอเพิ่นส่ำนั้น แต่เรื่องเสาแต่ทำอิฐเพิ่นข้อยก็บ่ได้ขอหลานแต่วินข้อยแฮ่งอยากย่อเก้าเสานะข้อยบ่ได้อยากได้ใหญ่
เก้าเสานี่มันก็อีกปัจจัยนึงมันหัก ตามหลักมันก็สิบสองแหละพอดีเพื่อน
แม่นแล้วเพิ่นก็ว่าสิบสองกันยังไงบ่บุญว่าอันนั้นสั่งสิบห้าเลยซะก็เพื่อหาเกาะว่างั้นว่านี้ก็
อืม อืม
บ่แม่นหยัง เพื่อผู้เพิ่นที่ช่วยเรา คิดเพื่อหลายอย่างหั้นนะสมมุติสมมุติว่ามันบ่แล้วมามันใหญ่มาข้อยกับลูกนี่ก็สิลำบากอีกบ่มีหม้องอยู่ฝนตกคือเจ้าเห็นแล้วเจ้ามาบัดใดก็ ฝนตกนี่ ข้อยเตรียมโตถ่าอีกแล้วสิฮอดเดือนหกอีกแล้วนี่ฝนมันก็สิตกมาอีกแล้วนี่ก่อมันฮะ
อืม ไม่ยังระบาดในยิ้มไปเปื้อยอยู่ทางหลังนะ
ก่อมันฮะ อีต้นลูกและฮุบนอนใจนั่นฮุบนอนใจนี่บ่แม่นหยังดอก บางทีฝนตกแห้งก็ก้อนๆก็อยู่ในแจหั้นนะ
อืม โดย
ก่อมันฮะ
อ้าวเนาะ
ขอเพียงว่าน้อยก็อย่ามันขอเพียงว่า เฮแบบว่าก่อขึ้นแล้วหั้นนะใส่
ก็ขึ้นแต่ว่าถึงสิบ่ได้โบกบ่ได้หยังแต่ว่าให้ปิดหน้าตรงหน้าต่างซี่ก็อยู่อยู่ได้เนาะ
แม่น โอเคอยู่ได้แบบใส่แบบว่า
อืม
ว่างั้นล็อกก้อนเนี่ยนะถาวรเฮามีแต่ผู้หญิงก่อมันฮะ
โดย
สองมาเฮาก็อยู่ชุดหมู่แน่เฮาก็มีแต่ผู้หญิง กับเพื่อความปลอดภัยตัวนั้นแหละ เท่านั้นซื่อๆบ่บุก็ได้บ่นั่นก็ได้ขอเพียงว่านั่นน่ะมีห้องน้ำกับอันนั้น
อื ม
ได้พอนะ
โดยโดย
เรือนครัวเฮามีบ่มีเฮาเฮาเกาะออกมาเฮามุงหน่อยหนึ่งแหละเฮาเอาเตาไปตั้งใส่ซื่อก็ได้เพราะฝนบ่ห้ามระยะ บ่ได้ขอหยังหลาย
อืม ก็สิอ่าใครกว่านี้แหละเนาะ
แม่น ก่อมันฮะ
อืม โดยโดย เอาเอาซะพี่น้อยเนาะเดี๋ยวคันว่านั่นบ่เชียงลืมเบอร์โทรเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไปเด้อ
เบอร์โทร
เอาเบอร์โทรเดี๋ยวสิเพื่อติดต่อนะเรื่องมื้ออื่นน่ะนะ
โดยโดย
จังว่ากัน
บ่มีมีแต่บ่บุญกับบ่ลีมีเบอร์โทรแม่แม่จื้อแต่
อืม
จักไผเก้าสองจักไผเก้าสามทางท้ายจื้อว่าต้องแม่นบ่บุญกับบ่ลีสองคน
อืมโดยซั่นก็เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เชียงเอานำบ่รีก็ได้
โดยโดย
เนาะ เดี๋ยวโทรให้ทางบ่รีส่งมาให้มีอยู่แม่นบ่
โดยบ่ลีกับบ่บุญมีเบอร์โทร
อืมโอเคซั่นก็ได้
โดย
โดย
เพราะเพิ่นเข้ามาเรื่อยเด้บ่ลีกับบุญแล้วเพิ่นโทรหาตลอด
อืม
ก็มา
อืม เอาเอาอันน่ะสำมะโนครัวหยังพวกนี้ก็มีครบบ่ได้ซุมเจ้าเนาะ
มีแล้ว
ขึ้นชื่อขึ้นหยังเบิดซุคนน่ะบ่ ทั้งลูกเต้าน้องง้อย
ขึ้นชื่อแล้วข้อยข้อยข้อยอันนั้นขึ้นนำพ่อนำแม่เด้ ก็มัน
อืม เอาบ่ได้แยกเป็นเล่มแบบครอบครัวบ่
เพิ่นก็ให้แยกอยู่แต่ว่าว่าไงข้อยบ่มีเงินข้อยไปถามเลยเพิ่นอยากได้แพงข้อยเลยอย่า
อ๋อแพงแน่บ่เสียงเฮ็ดให้ทั้ง อ่าเอื้อยอุษานี่ ห้าล้าน
อันนี้เพิ่นอยากได้นำข้อยน่ะสามล้านห้า
อืม
ข้อยแหละอย่าซะ
ห้าล้านแล้วลูกเราน่ะสามคนแต่ อ่าได้ชื่อตกหล่นบ่เด้
โดย
คล้ายๆแบบบ่ได้มีหยังเลยแต่หนึ่งมาอายุก็หลาย
โดย
มันมันเสียเพิ่มตัวนี้แหละถ้าตอนยังน้อยซ้ำคือตัวนุ้ยซี้นั่นอาจจะบ่ได้เสียหลายปานใด เพราะว่ายังถ้าอายุสิบขึ้นไปแต่คล้ายๆว่าเพิ่นสิเปรียบเทียบว่าตั้งแต่อายุน้อยจังซี้นี่คือบ่มาเฮ็ดมันมันก็
โดย
ทั่วไปเพิ่นก็แจ้งแบบซี้อยู่แล้ว
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ให้กายเด้อายุน่ะ
อืม
บ่เสี่ยงเดี๋ยวนี้บ่แม่นว่าฮอดฮอดอายุกาย นับแต่หนึ่งปีขึ้นหาห้าปีนี่เพิ่นให้มีหมดได้
แม่นนั่นแหละ
ก็มันหั้น
ต้องขึ้นตัวเลขสำมะโน
ข้อยถามแล้วตอนนั้นข้อยว่าสิแยกนี่ข้อยอยากได้สามล้านห้า
อื
ข้อยเลยโจะอีก
ม
สามล้านห้ากันบักหลายๆหนึ่งมาไล่ไปจักเท่าใดข้อย
โย สามล้านห้านี่ก็เฮ็ดเงินคือเงินเดือนบ้านเฮานี่ก็จุดลืมพุ่นแหละ
แม่นแหละ เพิ่นอยากได้สามล้านห้าแต่ว่าก็ถามแต่โดนแล้วหั้นนะ
<laughs> เพื่อสิได้
ก็บ่รู้ว่าเท่าใดเดี๋ยวนี้ก็บ่จักนำเพิ่น
อืม
ตอนนั้นข้อยก็อยากแยกเพราะว่าลูกข้อยนี่ยากเพราะใหญ่เป็นสาวแล้ว
อืม
ก็มันหั้น
โดยโดย
บ่ติหยังก็แพงเนาะ
เอาซะเนาะมีแต่ว่าตามนั่นแหละซะ
โดย
เราได้พูดได้คุยนำกันก็คือบ่อยากให้คือภายข้างหลังเทื่อมันผิดพลาดหยังมาก็แค่ในคลิปนี้จบ บ่บ่เว้าหยังหลายนะ
โดย โดยโดย
เอาซะเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นเดี๋ยวบ่เชียงสิถ้าว่าได้ มอบแห่ทรายก็เดี๋ยวสิโทรหาไว้ล่วงหน้าเด้อ
โดย โดยโดยโดย
อืมเพราะว่าบางเทื่อบางเทื่อบ่เชียงก็สิได้ขึ้นไปเหนืออีกจังซี้นะ
โดย โดย
แบบว่ามันมีเครื่องที่จะไปแจกจ่ายให้พี่น้องอยู่แบบอยู่กลับไปกลับมาจังซี้นะ
โดยโดยโดย
อืม
โดย
เอาเนาะโอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยได้อยู่หยังกินตอนค่ำตอนแลงบัดนี้
ยังบ่มีเลยยังแต่ไข่เพิ่นซื้อมามื้อนั้นไผซื้อมาลืมให้เจ้าบ่
อืม
เจ้าน่ะซื้อมาข้อยข้อยบ่ซื้อจื้อได้ข้อยนี่
จักพอเชียงก็เว้าเรื่องไข่นี่ก็มอบให้ได้ครอบครัวได้มี
แม่นแล้วเจ้าได้ซื้อมา ข้อยน่ะเว้าเว้าความจริงนี่ข้อยเป็นคนหลงหน้าหลงหลังข้อยบ่ได้ซื้อจื้อใดข้อยแฮ่งข้อยคิดหลายข้อยแฮ่งเจ็บเส้นข้อยปวดประสาท
โดย
บางทีนั่นเพิ่นเอาเงินมาให้บางทีก็ลืม
อืม
ลืมปะหม้องหั้นหม้องนี้ ที่ก็บ่เห็นบางทีก็เห็น บ่เห็นแล้วก็สไลด์บัดนี้ค่ะตัวเองลืมเองว่าปะหมู่ลงก็หมู่สิจับไปว่าเพิ่นคนย่างกายเนาะ
อืม
เป่าบ่วีนั่งในนี้แล้วเพิ่นว่านะข้อยคนลงหน้าลงหลัง
โดย เอาเอาโอเคสบัดนี้พี่น้องประมาณส่ำนี้ก่อนส่ำมื้อนี้เนาะเดี๋ยวจังค่อยพูดคุยกันอีกสบัดนี้เด้อ
โดยโดย โดย
อ่าเนาะค่ำมืดเดี๋ยวบ่เชียงสิเดินทางไปต่ออีกก่อนบัดนี้เนาะหาซื้อกับข้าวกับน้ำเมื่อกินก่อนบัดนี้
โดยโดย โดย
อืม อืมเอาซะเนาะมีแต่ว่า ลาก่อนนะซะเด้อ
โดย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 
เนาะ
โดย เอาสบายดีเพิ่นลูกสบายด
สบายดีเด้ อ อ๋อมีแต่ข้าวต้มขนมได้มาฝากเด้อมื้อนี้เด้อ
ี ขอบใจหลายๆโดย
อ่า เอาเนาะมาแจ้งเพิ่มเติมมาฮู้นำกันนั่นแหละเรื่องย่อเสาบ้านเฮือนซาน
โดย
มีแต่เจ้าอันไปเอาคุไปย่วมน้ำเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ลมดีในมื้อนี้เนาะ
มีอารมณ์ดีบ่อันนี้บ่ดีลงมานั่งกินข้าวก็เฮ็ดเฉยบ่ได้ขนมให้แล้วน้องง้ออยู่หั่น
อืม <laughs>
แล้วบ่นั่นนำบ่เลยแล้วบ่เว้านำเลย
อืม เออเลยเอาซะเนาะไปก่อนเด้อ <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยใจ
อืมเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ย อ่าถามตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะกะ อ่าเฮาพูดมาคุยนำกันนั่นแหละพี่น้องไอ้เรื่องที่มันบ่อยากให้มันดีมันงาม อ่าภายภาคดังนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ถือว่าคลิปนี้เอามาพูดมาคุยถามจ้าแจ้ง เนาะ อ่ามีแต่ว่าก็ให้เป็นสักขีพยานนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เชียงในนามสะพานบุญ อ่าในทีมคนหนึ่งเนาะ อ่าแต่ว่าเฮาซอยไปแล้วจังซี่นะพี่น้องถ้าผิดพลาดหยังมาก็ ยันว่า เอฟ ซี ก็จะโจมตีหรือว่าในทีมงานเฮาว่าเป็นหยังคือบ่ไต่ตองดีๆอ่าจังซั่นจังซี่เนาะ อันนี้ ถ้าในภาคหลังเพิ่นน่ะบ่เชียงบ่ได้ฮู้หยังพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้เฮาถามได้ฮู้อ่าชัดเจนนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบัดนี้ก็มีแต่ว่าขั้นตอนต่อไปก็มีแต่ว่าเฮาจะดำเนินการอ่าตั้งเสาเทคานให้ทางครอบครัวเพิ่นเนาะ อ่าหนึ่งมากันนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางลูกๆเรานี่แหละเนาะ อ่าน้องตัวนุ้ยแล้วก็ทางน้องดิงดิงพี่น้องเอ้ย อืมเนาะไปะบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะจังได๋ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อ่าขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะเข้ามารับมาชม เป็นกำลังใจให้ทางบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงสู้กายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องเด้อเนาะร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะเอาไปก่อนพี่น้องสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดี